พี่น้องเอ๋ย นี่ละโรงเรียนใหญ่อยู่ให้ความพร้อมมวล คนเป็นครูมีแต่ครวนกับศิษย์บ่าวสาวซ้ำน้อยมีเพียงรอยตั้งแต่สอน มีแต่แหงกับหอนละสอนสู้อยู่ผู้เดียว จังสิไปและเลี้ยวแบ่งข้าวเหนียวก็อยากแค้น ครูดินแดนอีสานนี่มีทนสู้อยู่สร้างฝัน เหตุโรงเรียนในฝันจนลุล่วง ว่าอ้อ อ้อ ยับมาฟังที่หนังข้างนากรโนราอย่านี่ไปไหนละนี่น้องละนี่น้อง นี่จะข้อว่ากล่าวให้โรว่านี่จะข้อว่ากล่าวให้โรว่า ตายนี่น่าละข้อโยในฝัน ละลำบากอยากแค้นแสนเลือเหตุละลำบากอยากแค้นแสนเลือเหตุไม่มีงอบจากเขตละมาสานฟัน สู้ดินรนหนทางมานานครันสู้ดินรนหนทางมานานครันละมุ่งมั่นสร้างโรงเรียนในฝันเฮอ โรงเรียนในฝันโรงเรียนในฝัน
เง ขอ กล่าวกลอนเสภาในครานี้ ด้วย กมลเปรมปรีมีสุขอา สัน ที่ได้พบท่านผู้ใหญ่ ใจเดียวกัน มีความฝันแล้วร่วมสร้างอย่างแท้จริง เด็กฉลาดชาติไทยดีปรีกมล หยุด ความจนด้วยความรู้คู่ คุณธรรม
สืบเนื่องจากมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เห็นชอบในหลักการโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนในฝัน และมอบหมายให้กระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดำเนินงานโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นต้นมา ภายใต้วิสัยทัศน์ สร้างโอกาสให้เด็กไทย และเจตนารมณ์ที่สำคัญคือ พลิกระบบการศึกษา หยุดวงจรความยากจน ทั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างโรงเรียนดีใกล้บ้าน ให้กระจายทุกอำเภอ เป็นการสร้างโอกาสให้เด็กในชนบท บัดนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้ว ใครขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ แสดงปาฐกถา มอบนโยบาย ประกาศเฉลิมฉลองหนุนทศวรรษโรงเรียนในฝัน หนึ่งทศวรรษสพท มอบโล่เชิดชูเกียรติและเกียรติบัตรผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียนในฝัน จำนวน สองร้อยสี่สิบแปด ราย และเยี่ยมชมนิทรรศการผลงานโรงเรียนในฝัน ตามที่เห็นสมควร ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กระผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติมาร่วมในงานการประชุมผู้บริหารโรงเรียนในฝัน รุ่นที่หนึ่งถึงสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และโอกาสครบรอบหนึ่งทศวรรษกับการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ของสำนักงานคณะกรรมการ การศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการในวันนี้ การศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความสำคัญอย่างยิ่ง ต่อการวางรากฐานของประเทศชาติ ฉะนั้น รัฐบาลถือเป็นนโยบายสำคัญ ในการที่จะปฏิรูปการศึกษา เพื่อยกระดับความรู้ให้ได้มาตรฐาน และปฏิรูปหลักสูตรการศึกษา ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จ ของโครงการโรงเรียนในฝัน และ ขอเชิญชวน ทุกท่าน ได้ร่วมกันเฉลิมฉลอง หนึ่งทศวรรษโรงเรียนในฝัน และหนึ่งทศวรรษสพฐ ณ บัดนี้ครับ